สวัสดีค่ะ พบกับข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2558 วันนี้เวลา 17:44 นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จออกณห้องประชุมชั้น 14 อาคารเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลศิริราช พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นายอัครธร จุฬารัตน์ ประธานศาลปกครองสูงสุด นำตุลาการศาลปกครองสูงสุด และตุลาการศาลปกครองชั้นต้น ตำแหน่งตุลาการศาลปกครองกลาง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณ ก่อนเข้ารับหน้าที่ ในโอกาสนี้นายสุชาติ เวโรจน์ เลขาธิการสำนักงานศาลปกครอง เข้าร่วมทูลละอองธุลีพระบาทด้วย
เวลา 9:41 นาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากวังสระปทุม ไปยังท่าอากาศยานกองบัญชาการกองทัพอากาศดอนเมือง เพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเลย ระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2558 ในโอกาสนี้ประทับแรม ณ เรือนรับรองที่ประทับ อุทยานแห่งชาติภูเรือ อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย
เวลา 11:17 นาที สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมาร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริรัตนพระวรชายา เสด็จแทนพระองค์ไป ทรงเปิดศูนย์สามวัย สานสายใยรักแห่งครอบครัว หนองหลวง จังหวัดกำแพงเพชร ในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริรัตนพระวรชายา ซึ่งตั้งอยู่ ณ อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร ในวันเดียวกันนี้ ทั้งหมดนี้คือข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ค่ะ คุณมรกต นิลพันธ์ คุณศศิประภา ชำรวย และดิฉัน กาญจนานัท กินบุญ พร้อมทีมงานขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ